ถึงอันนี้คุณวิชัยเนี่ยพูดแล้วผมเสียกำลังใจมากนะ
เสียกำลังใจว่า
ถ้าฟังจากพิธีกรทั้งสามท่านสนทนากันนี้ โดยการเก็บประเด็นจากการที่สัมภาษณ์อดีตนายกทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาผมว่าก็ไม่มีอะไรมากครับ เพียงเอาประเด็นเก่าเอาเรื่องเก่าๆมาขุดคุยมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์มา discuss กันต่อเท่านั้นเอง ประเด็นก็คือเพื่อเลี้ยงกระแสเพื่อสร้างกระแส เพื่อสร้างอะไรบางอย่างตัวตนใหม่ขึ้นมา เก็บเล็กเก็บน้อยเก็บตกประเด็นนั้นประเด็นนี้มาขุดคุยมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้เป็นประเด็น เพื่อให้อยู่ในกระแสเพื่อให้ไม่ทำให้คนลืมประเด็นวันนั้นครับ
ถึงอันนี้คุณวิชัยเนี่ยพูดแล้วผมเสียกำลังใจมากนะ
เสียกำลังใจว่า
แกบอกว่าต่อไปจะไม่มี
เวทีอย่างนี้อีกแล้ว
ผม
ไม่มีอีกแล้ว เวทีแบบที่จะให้พิธีกรจะถามอะไรก็ได้เนี่ยไม่มีอีกแล้ว
สำหรับคุณทักษิณ
ใช่
สำหรับคุณทักษิณ
อาจจะรวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งด้วย
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งนี่ยังไม่เคยขึ้นช่วงหลังไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะ
แล้วอย่างนี้ผมก็ตกงานโดยสมบูรณ์แบบจริง
เอาทำไมคุณคิดว่าจะได้สัมภาษณ์ครั้งที่สองเหรอ
ไม่ใช่สัมภาษณ์คนอื่นเขาก็ไม่สัมภาษณ์เขาก็ไม่ให้ผมสัมภาษณ์แล้วสิ
ออกมาคนอื่นเขาไม่ได้มีเรื่องจะต้องหลบเลี่ยงอะไรมากมายเหมือน ทักษิณนี่
แล้วถ้าเกิดผมสัมภาษณ์คุณแพทองธารนี่จะได้ไหมครับ
เขาก็ไม่ให้ละเพราะเขาว่าคุณทำกับพ่อผมขนาดนี้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อาจารย์ อาจารย์วีระคิดว่า
เหมือนกับที่ทักษิณบอกฮุ
คุณทำผมลูก
ครับ
นเซน
ผมขนาดนี้
คุณทักษิณบอกฮุนเซนคุณทำกับลูกของผมขนาดนี้แต่ตอนนี้ทักษิณบอกว่า วีระคุณทำกับผมขนาดนี้คุณจะสัมภาษณ์ลูกผมอีกเหรอคุณจะแกล้งลูกผมเหรอ
ครับ
no way
สื่อมวลชนเมืองไทยก็ทำได้ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ทำได้ในการที่มีประเด็นหนึ่งแล้วก็มาแตกขยายแยกย่อยออกไปอีกต่างๆ นานาครับ ก็คงจะเลี้ยงกระแสเลี้ยงประเด็นอย่างนี้ไปเป็นเดือนละครับ จะตกงานอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่หรอกครับ ก็คือสร้างราคาสร้างค่างวดขึ้นมาเท่านั้นเองครับ พวกเราฟังแล้วก็อย่าไปตกใจอะไรมากมายครับ โยนเรื่องนั้นมาเราก็เขี่ยต่อหรือว่าถ้าไม่อยากจะเขี่ยต่อเราก็เตะลงหลุมเตะลงถังขยะเท่านั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมากครับ